เรากลับไปเป็นสิ่งที่เป็นไม่ได้อีกครั้ง โดย อุเทน มหามิตร ผมได้ยินมาว่าคุณเพิ่งกลับมาจากโลกของคนตาย ฉันก็ได้ยินว่าคุณกลับมาจากโลกของคนเป็น คั่นระหว่างตรงมิติเช่นนี้ เราคงเชื่อมสัมผัสถึงกันได้อีกไม่นาน ใช่ ฉันรู้ และเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของเรามันตายไปนานแล้ว ผมเกลียดที่นี่เป็นบ้า เกลียดสะพานผุๆพังๆ มันสั่นคลอน ไหวโคลง ผลักให้เราต้องข้ามไปคนละฝั่ง ฉันก็สับสนมิติสัมพัทธ์ เพราะเวลาที่เดินชะลอก้าวเท้าเบาๆ สะพานกลับพังเร็วขึ้น มวลไม่ควรแทนค่าด้วยผลลัพธ์แบบนี้ ผมจะไม่ยอมให้ชีวิตคุณพังทลายกลางทาง ก็ใช่ว่าฉันจะหยุดเดินสักหน่อย อีกอย่างคุณตายไปแล้วนะ คุณอยู่เคียงข้างหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตใครไม่ได้หรอก ดีแล้วที่คุณก้าวเดินต่อไป ผมพอรู้ว่าฝั่งที่คุณจะข้ามไปนั้น ทำไมหรือคะ คงจะไม่มีเราอีกต่อไปแล้ว มันไม่เคยมีเราต่างหาก สำหรับผมคุณจะเป็นภาพเผาไหม้ทรมานเยื่อหุ้มความทรงจำของผมในนรก คุณไม่ตกนรกหรอก ไม่ขึ้นสวรรค์ ฉันเห็นลางภพร้างห่างไกลทั้งสามโลก คุณคงอยู่รอด คุณเป็นผีเร่ร่อนไปได้ดีที่สุดของขอบจักรวาล แทบไม่ต่างจากตอนเป็นคน ในท้ายที่สุด เวลาที่ฉันคิดถึงคุณจะเป็นแค่ความรกร้างว่างเปล่า คุณตายจากชีวิตฉันไปนานแล้ว ตอนนี้ฉันมองเห็นคุณเป็นแค่ภาพขาวดำเบลอๆ ฉันแทบไม่ได้ยินเสียงของคุณเลย ถึงจะได้ยินจะมีสักกี่ครั้งที่คุณฟังในโลกของคนเป็น คุณก็คือขี้เถ้า อย่าทำตัวอ่อนแอหรืออ่อนไหว คุณมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในโลกของคนตาย นี่ผมทำให้คุณเสียเวลากลับไปใช้ชีวิตหรือเปล่า ก็ไม่เชิง แต่ยังไงเวลาได้ตายไปแล้วสำหรับเรา ผมรู้ว่า เพราะวันเวลาที่ควรมี แต่มันไม่เคยมีสำหรับเรา ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ นี่คือพูดเรื่องความรักระหว่างหลังจากความตายของคนสองคน ที่อยู่ในโลกของคนเป็นและคนที่ตายไปแล้ว